สวัสดีครับผมมาน่าผจญภัยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Five Nights at Freddy's นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's กัน โอเค let's go ไปกันเลย อันนี้คือร้านพิซซ่าที่เราต้องไปทำงานนะที่ผม ชึบโอเคมาเราสิบสองนาฬิกาวันที่หนึ่ง อะไรสักอย่างเลยแต่ลืมแล้วเอาไว้ครับ <laughs> ลูกเล่นที่ผมชอบสุด ทุกคนอาจจะรู้บางคนอาจไม่รู้ก็ได้นะฮะ ฮัลโหล ว่าไง อย่ารำคาญ เออสนุกดีอ่ะ อืมแล้วก็รอพี่หมีมาก่อน ก็ผม รอพี่หมีมาก่อนช่วงเวลานี้ต้องรออีกยาว แหม่พี่หมีหนอพี่หมี ใครเครียดดีจังเลยโอ้อะไรวะเล่นอะไรเนี่ยคนดูก็มาหาหนังสยองมาฟะ ให้เขาแค่สยองให้ดูเรามาอะไรเนี่ย มาบีบจมูกหมีเล่น <laughs> สะใจว่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบสองนาฬิกานะครับก็ไหนจะเปลี่ยนสักทีวะ เฮ้ยโอ้ยตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้วพี่หมี พี่เป็ดขยับมันบ้างเปล่า ขยับมันบ้างเปล่าเอ่ย เนี่ยผมหลอนไอ้ตัวไอ้พวกหุ่นเนี่ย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 ไอ้พวกเนี้ย ปากมันอ้าทำไมก็ไม่รู้ ไหนดูซินี่โอเคครับยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ยขยะทั้งนั้น เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ไม่มีหลอนไปเองอีก บล็อก เอ สี่ อะไรอ่ะวิดีโอเอ้ย เอ้ยพิซซ่าพิซซ่า พิซซ่า <laughs> ทำแบบพี่เป็ดนะ ชึบ พี่เป็ดก็ไม่ขยับจิ้มฟันเล่นหน่อยจีหมูก็ได้จิ้มหมูแค่ขี้มูกมาเป็นเข็มเลยทุย ความมั่นใจเฮ้ยอย่าเปิดนานเฮ้ย เออนี่นี่ผมเห็นอยู่ฉากหนึ่งเนี่ยขึ้นมาเห็นนี้มันออกไปสามทีแล้วพอมองไปอย่างนี้ปึ๊บเนี่ยนี่นี่เห็นไหมนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นั่นน่ะมันเหมือนเอามาติดกับกำแพงไว้ผมเห็นเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหไม่ทัน มันหันไม่ได้ครับแต่ทุกคนน่าจะเห็นนะ เฮ้ยนี่มัน แหม สวยเหลือเกินนะเราอ่ะนั่นนั้นเจอทีเนี่ยทุยคนละแฟนละ ทำอะไรได้บ้างอีกไหมเนี่ย ไหนวะ แหมเป็นเวลาตีสองแล้วลุ้นจุงเบยโอ้ลุ้นจุงเบยไอ้พวกเฟดดี้มันยังอยู่เหมือนเดิมไม่ออกไปไหนสักทีวะ โอ้โหพี่หมี พี่ต่ายพี่เป็ดอยู่ครบ เฮ้ยนั่นมันเค้ก เค้กมันอยู่กับเราไม่ใช่เหรอเนี่ย เออสงสัยมาสคอตอยากกินเค้ก <laughs> รู้สึกสบายใจอะไรอ่ะ ป้าเหยอ โอ้ยเห็นนี่มันน่ากลัวเนี่ย โอ้ยมี happy กันจัง หลอนจะตาย happy กันได้เนาะ เฮ้ย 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 โอ้โห ขนลุกโอ้โหพี่เป็ดพี่เป็ดโอ้โหพี่ เป็ดจ๋าพี่เป็ดโอ้โหพี่เป็ดออกหืม พี่เป็ดไปไหนแล้ววะเอาอยู่ที่เดิมนี่หว่าช่างมันก่อนช่างมันก่อนตรวจดูของตัวไหนยังไม่ออกมามั่ง เฮ้ยใครอะเฮ้ยพี่ตายพี่ตาย พี่ตายขนลุกสู้เลยเนี่ยพี่ตายตายครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่ตาย โอ้โหพี่ตาย โอ้โห ขนลุกสู้พี่เป็ดพี่ตายอะ โอ้ขนลุกสู้เลยกู โอ้โหโอ้โห อือหือ อือหือ มาไม่คิดจะบอกกูเลย แม่งเอ้ยมึงวะ เฮ้ยเนาะโอ้โห อือหือ พี่เป็ดพี่เป็ดได้โปรดพี่เป็ดโอ้โหพี่เป็ดพี่เป็ดโอ้โหพี่เป็ดไปแล้วโอ้โหพี่เป็ด พี่เป็ดจ๋า เอ้ยมึงมาหลอกกูทำเป็ดย่างเลย เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยพี่เป็ดพี่เป็ดไม่เอาหน่าพี่เป็ด พี่เป็ด พี่เป็ด พี่เป็ดอย่านะพี่เป็ดพี่เป็ดกูขนลุกอยู่นะพี่เป็ด อย่านะ อย่านะ อย่านะไปยังวะ โอ้โหมึงก็ดักอยู่เนี่ยเนาะ พี่เป็ด พี่เป็ดจ๋าเปิดไฟก่อน ดูที่มันอยู่ไหม มันอยู่ไหมแม่งไอ้เหี้ย คำหยาบเยอะ อือหือวิดีโอมึงก็เนาะเฮ้ยพี่พี่เป็ดเฮ้ยพี่ตายเฮ้ยพี่พี่ตาย ก็แปลว่าพี่เป็ด เฮ้ยวิดีโอวิดีโอ เฮ้ย อะไรอะใครวะ พี่เป็ดเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้พี่ตายอะ พี่ตายอยู่ไหนอะเฮ้ยพี่ตาย เฮ้ยพี่ พี่ตาย จริงๆดิพี่ แม่งกล้องซาทุกอันเลย โอ้ยเนาะ โอ้โหแม่งกลัวละ เฮ้ย เปิดดิ เป็ด พี่เป็ด เป็ดจ๋าหนีกูทำไม เฮ้ย ปิดก่อนแล้วไอ้เหี้ย ตัวที่ใช้คำหยาบนะครับ อือหือ อือหือ โอ้โห ปิด ปิดก่อนดูแฟนแล้วสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดก่อนเลยอย่างเงี้ย โอ้โหระแวงมากเลยตัวเนี้ย โอ้โห โอ้โห มันทำกันอย่างเงี้ย พี่เป็ด พี่เป็ดไปไหนแล้ว พี่เป็ด โอ้พี่เป็ด อือหือ ปิดก่อนแล้ว อือหือ โอ้โห เป็ดจะหมดแล้ว เปิดทุกอันเลย อย่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อย่า อย่านะ มึงอย่านะ โอ้ พี่เป็ด โอ้ ไป เสียง โอ้โห โอ้โห ทำไมมึงมาคุยแบบนี้ เฮ้ย อะไรวะ อือหือ ปวดจี๊ด โอ้ พี่เป็ด ทำไมมึงทำอย่างกูอย่างนี้ น่ากลัวชิบหายเลย โถ่เอ้ย งั้นคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ผมจะทำวันละ part ขอลาไปก่อนนะ ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย